ถ้าไปทาง ก็ วัดแก้ว
ก็วันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณหลวงพี่บี้เจ้าของวงดนตรีบีโมแบนและรถแห่สุดอลังการงานสร้างนะครับ มาจัดเป็นไฟบีมนะครับสองเก้าห้านะครับตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเลยแสงแรงนะครับ ออกยันนอกโลกอ่ะดาวอังคารยังมองเห็นนะครับ <laughs> แล้วก็ไฟพานะครับ ที in วัน ของคาดา แปดดวง นะครับแล้วก็สโมกพันห้าร้อยวัตต์ที่เห็นอยู่นี่สี่ตัวหลวงพี่เอาหมดเลยเนาะนะครับพร้อมกล้องแหลกกล้องแหลกกี่ใบคะแปดใบเอาหมดเลย นะครับ จัดใหญ่จัดเต็มนะครับหลวงพี่ อันนี้ไปลงงานเวทีกี่เมตรนะ
สิบสอง
สิบสองเมตรโหหลวงพี่สุดจริง ยอดเลยหลวงพี่ <laughs> นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณหลวงพี่มากๆนะครับถ้ามีการมีงานหารถแห่รู้สึกว่ารถแห่หลวงพี่จะออกดีมากนะครับเครื่องเสียงทุกอย่างคืออลังการงานสร้างมีเบอร์โทรหลวงพี่ไหมจ๊ะนี่ให้ลูกศิษย์ดีกว่า
ครับครับ ครับ
จำได้ไหมเอ่ย
มีครับ ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าหก หกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้า
โทรไปได้เลยนะครับราคานี้ถูกแพงต่อรองกัน
ได้เลยครับ ครับ
นะครับตอนนี้ขอบคุณนะครับคุณพี่มากแล้วก็หลวงพี่ด้วยนะครับ นะฮะถ้าเรื่องเครื่องเสียงแสงสีนะครับระบบไฟนะครับหรือระบบเครื่องเสียงนะครับมีทุกยี่ห้อที่ท่านต้องการติดต่อเรามาได้นะครับเรามีไว้บริการท่านและยินดีรับบัตรเครดิตทุกธนาคารนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ